สวัสดีนะครับผมสวัสดีเด้อสวัสดีแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนกลางวันกับหนุ่มบัวทองนะครับผม วันนี้เป็นเจ้าของนาพันไร่ร้อยไร่เลยนะครับผม แถวนี้เป็นที่โนนของอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม ทำนารอบสองไม่ได้นะครับผมอยู่ไกลล่องน้ำนิดนึง ที่ว่างเยอะเลยที่นาว่างๆนะครับต่อฟางหญ้าสวยๆนะครับผม วันนี้ก็ปล่อยโซ่ยาวจัดเต็มเลยนะครับผมยี่สิบเมตรให้หนุ่มบัวทอง ตะเวนรอบทั่วเลยครับวิ่งนาเลยนะครับผม มีร่มไม้ให้อยู่ร่มได้ร้อนเข้าร่ม หายร้อนก็ออกแดดใส่ต่อนะครับแดดไม่แรงนะครับผม แดดไม่แรงนะครับวันนี้แดดไม่แรงนะครับผม แดดก็พออุ่นๆนะครับ เย็นก็ไม่เย็นมากนะครับผม เออ ท่านสบายเลยนะครับผมอารมณ์ดีมาก หญ้าตามคันนาหญ้าตาม บิ่งนาเก่านะครับผม เอ้ยมีท้องใสไหมเนาะ ตอนเย็นจะเดินได้ไหมหนุ่มบัวนี่ เจออ้อยอีกตามบ้านอีกโอ้ย ดูนะครับแม่ๆใส่แบบเต็มเลยนะครับผม สาวเอาสาวเอาเลยหญ้า เรื่องกินยกให้ หนุ่มบัวอยู่แล้วนะครับผม จะเป็นหมูอยู่แล้ว เออ สาวเอาสาวเอาเลยคุณแม่เอ้ยครับผม สุดยอดจ้าเลยนะครับผม วันนี้ก็พักครับผมประมาณ เกือบสี่โมงนะครับสิบนาทีนะครับวันนี้พักตอนเช้าหน่อยนะครับผม เขาไปตัดอ้อยกันหมดเลยนะหมู่บ้านก็เงียบนะครับผม แต่ ก็ดีนะครับที่พักดีนะครับที่วัดแล้วก็ข้างวัดมีทุ่งนาด้วยนะครับผม โอ้ยนี่ ก็ขวงไปนะครับ เยอะแยะเลยที่เราปลูกช้างก็เยอะแยะนะครับผม ด้านหนุ่มบัวทองก็เยอะแยะ ฝากแม่ๆด้วยคนทุกท่านนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้หนุ่มบัวทองช้างออนทัวร์ขึ้นเหนือด้วยนะครับ เป็นเด็กเหนือสักหน่อยเนาะกำแพงเพชรอำเภอเมืองครับผม มัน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 เด้อมื้อนี้ครับผมตอนเย็นลุยต่อนะครับผม ตอนนี้อิ่มแล้วก็ พักผ่อนนะครับ ควรพักผ่อนแต่น้องบัวไม่พักนะครับผมสัตว์เต็มเลยครับผม ถ้ามีกินกินทั้งวันจริงนะครับผมกินอยู่นั่นแหละนะ สายกินเลยนะครับผม อิ่มไม่เป็น จัดเต็มเป็นหมูเลยนะครับผม ครับขอบคุณนะครับผมคุณแม่ทุกคนทุกท่านเด้อครับผมที่มาเมตตาหนุ่มบัวทองครับผม ขอบคุณครับ